อ่ะมาสักทีนะครับสำหรับเรื่องปิ๊งรักรุ่นพี่สายดุเล่มที่สามนะครับโอ้โหคุณผู้ชมดูที่หน้าปกสิฮะโคตรสวยนะครับคือเป็นอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่ผมไม่ได้อาจจะสนใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนแก๊กนะครับจบในตอนแต่สิ่งที่ผมรู้สึกสนใจกับเรื่องนี้เลยจริงๆมันก็คือเรื่องของลายเส้นเนี่ยแหละนะครับคือทำหน้าปกมาโคตรสวยนะครับดูแลดูพรีเมียมมากเลยนะฮะอ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเล่มสามก็จะเป็นรุ่นพี่ในชุดเมดแบบนี้นะฮะส่วนอันนี้ก็นี่เล่มเล่มที่หนึ่งนะครับแล้วก็เล่มที่สองนะครับผมก็ซื้อตอนสมัยที่มัน แอล ซี มาแรกๆเลยนะตั้งแต่ Day one เลยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่านอกจากเนื้อเรื่องที่มันจะเป็นการ์ตูนแก๊กแล้วจบในตอนแล้วเนี่ยผมก็มาสนใจในด้านของงานภาพนะครับที่มันทำออกมาได้สวยดีนะครับแล้วก็พอรู้ว่ามันอยู่ของ Zenshu มันก็อ่ะรู้สึกคุ้มค่าหน่อยเพราะว่ามันราคาก็ไม่ได้แพงมากอะไรมากนะครับเก้าสิบบาทเองนะฮะแล้วก็เรื่องนี้ก็ตามคาดครับผมพอมันเป็นเรื่องที่มันมีกระแสแล้วก็มันมีคนรีวิวกันเยอะหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะมันก็จะขาดตลาดไปในชั่วพริบตาเลยนะครับเรื่องนี้ผมก็เคยเห็นมันขาดตลาดทั้งเล่มหนึ่งและเล่มสองนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา reprint หรือยังนะครับแต่ก็น่าจะ reprint แล้วล่ะเพราะว่าเล่มสามมันมาแล้วนะครับส่วนมาก Zenshu เขาก็จะ reprint เพราะว่ามีเล่มต่อเนี่ยแหละนะครับก็อาจจะมีบางร้านเขาขายแล้วแหละอ่ะก็ลองไปดูกันได้นะครับซึ่งผมก็เคยรีวิวไปในช่องแล้วนะครับก็แนะนำให้ไปลองตามกันได้นะครับเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนที่อาจจะเป็นตอนสั้นๆนะครับแต่เนื้อหามันก็ถือว่าหวานดีนะครับเบาหวานขึ้นจออีกแล้วนะครับเรื่องนี้นะพอๆกับบริษัทนี้มีความรักเลยนะครับโอเคมาเล่มสามมาแล้วผมก็ได้ทำการแกะซองมาแล้วก็เลยไม่ได้มาแกะในคลิปนี้นะครับอ่าเขาก็จะแถมอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทางร้านอันนี้ผมไม่ได้สั่งกับ Zenshu นะผมสั่งกับร้านนอกทาง Shopee เอานะครับ yes or not คนที่ใช่ใครที่ชอบอันนี้จะเป็นเรื่องของอะไรเอ่ย อ่าทำไมมันเป็นเรื่องเหมือนเป็นนิยายอะไรอย่างนี้เลยนะครับของเนี่ย novel เออน่าจะเป็นนิยายนะครับโปสเตอร์ของอะไรไม่รู้เป็นตอนแรกก็นึกว่าเป็นที่คั่นหนังสือด้วยซ้ำนะครับโอเคมาดูกันที่เนื้อหาด้านในกันเลยนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยละกันนะครับไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันก็แค่หาคลิปคอนเทนต์ลงเฉยๆนะฮะก็เลยมารีวิวเรื่องนี้ซะเลยนะครับอ่านะฮะก็อย่างที่เห็นเลยปิ๊งรักรุ่นพี่สายดุนะครับมาโคโตะคุโดะนะฮะ Zenshu คอมิกอืมโอเคนะครับมันก็จะเป็นเปลี่ยนสีอย่างนี้นะครับหน้าปกนะเปรียบเทียบกันแล้วก็หน้าปกของเขาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือการที่เขาใช้ปกด้านนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นมังงะแบบทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นแบบปกที่มันสะท้อนใช่ไหมปกเงาอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมรู้สึกชอบปกด้านมากกว่านะครับมันสวยกว่านะฮะอ่านี่นะครับผมอ่าแนวโรแมนติกทั่วไปเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเรื่องย่อประมาณนี้นะฮะอ่าเปิดมาหน้าแรกก็น่าจะมีหน้าสีนะฮะเดี๋ยวขอเดาก่อนยังไม่เห็นนะครับปึ๊บอ่าตามคาดจริงๆด้วยนะครับเพราะว่า Zenshu เนี่ยเขาก็ส่วนมากจะยัดหน้าสีไปนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นพี่ที่กำลังอ่า เมา อันนี้อันนี้ไม่น่าใช่รุ่นพี่มั้งน่าจะเป็นคุณแม่ป่ะน่าจะเป็นแม่ของรุ่นพี่นะครับเพราะว่าถ้าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะตอนที่อ่านเล่มสองจบอ่ะมันก็จะไปเจอกับคุณแม่ของไอ้รุ่นพี่ใช่ไหมเออนะครับเพราะว่าอ่านจบไปก็น่าจะหลายเดือนแล้วกว่าจะมีเล่มต่อก็พอเข้าใจอยู่ญี่ปุ่นเขาออกเล่มช้านะครับอ่ะมาดูเนื้อหาด้านในก็จะเป็นโอ้โหรุ่นพี่ที่กำลังใส่ชุดเมดอย่างน่ารักเลยนะครับ ปึ๊บด้านหลังก็จะเป็นเหมือนการ์ตูนแก๊กอะไรเมาๆหรือเปล่านี่ฮะประมาณนี้ นะฮะอ่ะก็ขอเดาว่าน่าจะเป็นคุณแม่ของรุ่นพี่นะครับนี่อืมเรื่องมันเป็นไงเหรอจ๊ะอะไรแบบนี้นะครับหรือพี่สาววะคุณแม่หรือพี่สาวนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมต้องแกะเออเปิดไปอ่านเล่มสองต่อนะครับเนื้อเรื่องมันอาจจะเป็นการ์ตูนแก๊กก็จริงนะครับแต่เนื้อเรื่องมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ปะติดปะต่อกันนะมันก็แบบมีปะติดปะต่อกันเป็นแบบบางตอนนะครับแต่บางตอนเนี่ยก็จะเริ่มเนื้อหาใหม่กันเลยนะครับก็อารมณ์เหมือนพวกแกล้งนักรักนะรู้ยังอะไรแบบนั้นนะครับที่แบบเริ่มเนื้อหาใหม่หมดเลยอะไรแบบนั้นนะฮะอ่าจบในตอนนะครับปึ๊บอืมเอ๊ะเออก็เด็กคนนั้นเป็นคนสวยๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมอ่านเล่มสองก็ดีกว่าผมลืมแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแกะเล่มสองอีกรอบหนึ่งนะครับผม ลืมเนื้อหาแล้วนะครับแต่ก็ยังชอบอยู่นะฮะอ่าเล่มสองก็จะเป็นคุณรุ่นพี่ที่กำลังใส่ชุดอ่าว่ายน้ำนะครับปึ๊บเดี๋ยวผมไปหน้าสุดท้ายเดี๋ยวนะแป๊บนึงจะจะ spoil หรือเปล่ากลัวคนที่ไม่ได้อ่านเป็น spoil <laughs> นะครับผมอ่าประมาณนี้ โอเคสรุปได้นะครับเป็นคุณแม่ของรุ่นพี่นะครับตอนแรกผมก็นึกว่าพี่สาวเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ดูยังไงมันก็ไม่ใช่คุณแม่ <laughs> นะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่ายุคนี้มันยุคอะไรนะครับยุคคุณแม่นั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะไปดูอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยเขาก็จะไปโฟกัสที่คุณแม่ก่อนตลอดนะครับอย่างเช่นคุณโคมิอย่างเงี้ยเออโอ้โหอะไรวะนะแทนที่คุณโคมิเนี่ยก็น่ารักแล้วนะคุณแม่ของคุณโคมิอย่างเงี้ยก็น่ารักอยู่นะครับแล้วก็มิเอรุโกะจังอย่างเงี้ยโอ้โหเอ่อคนเขาให้ไปโฟกัสน้องมิเอรุโกะแต่ไปโฟกัสคุณแม่มิเอรุโกะจังเอองงไหมผมก็งงเหมือนกันนะครับนี่มันคือยุคคุณแม่นี่เองนะครับอ่านี่ก็ตามนี้นะครับเปิดมาหน้าสีมาไม่มีอะไรมากนะครับย้ำนะครับว่านี่คือคุณแม่นะฮะก็จะเป็นการพูดคุยกันต่อจากเล่มสองเมื่อกี้นี่เองนะฮะเนื้อเรื่องก็เหมือนเป็นการเล่าย้อนวัยย้อนอะไรด้วยอะไรแบบนั้นฮะก็โดยรวมเนี่ยอาจจะมีการเล่าย้อนด้วยว่าตัวละครนี้มีความเป็นมายังไงอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็น่าจะเฉลยปมด้วยว่ามีปมอะไรที่ทำให้แบบอ่าไอ้รุ่นพี่เนี่ยแบบเวลาไปอยู่กับคนอื่นต้องทำขึมๆอย่างเงี้ยแต่พอเวลาอยู่กับรุ่นน้องต้องทำตัวอีกนิสัยหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับนี่ก็น่าจะมีการเฉลยกันในเล่มนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปอ่านก่อนละกันนะครับอ่านี่นะฮะ ผมก็เปิดไม่เยอะเปิดไม่เยอะนะครับอ่าตอนที่สามสิบหกก็อ่าน่าจะเริ่มตอนใหม่แล้วเห็นไหมเริ่มตอนมาก็แบบนั่นแหละใช้คนละทรงผมกันแล้วนะครับคือผมอยากจะบอกว่าทรงผมของรุ่นพี่นี่คือสวยมากนะครับการออกแบบสีการแบบทำโทนสีอะไรแบบนี้มันดูไม่ใช่แบบเป็นสีทองสีอะไรแบบนี้นะมันจะออกม่วงๆออกแบบเอ่อพวกสายพังสายอะไรพวกเนี้ย <laughs> เออถือว่าสวยดีนะครับนี่นะครับก็จะเป็นตอนที่รุ่นพี่ของเราใส่ชุดเมดแล้วนั่นเองนะครับมาเอาเอาใจรุ่นน้องนะฮะถือว่าน่ารักดีนะครับอ่านได้แบบชิวๆแล้วก็หวานดีนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ทำเป็นอนิเมะนะเหมือนไอ้คุณชิกิโมริอะไรพวกนี้นะครับก็หวังว่านะตอนนี้ก็ออกมาสามเล่มแล้วนะครับรอเล่มที่สี่ต่อไปนะฮะก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากหาคอนเทนต์ลงเฉยๆนะครับนี่นะฮะเล่มสามออกมาแล้วดีจังนะครับปิ๊งรักรุ่นพี่สายดุถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทาง Zenshu เนี่ยเขาก็จะมีลิขสิทธิ์ใหม่นะครับที่ผมได้ทำการโชว์ไปนะครับแล้วก็จะมีไอ้เรื่องที่มัน แต่งตัวเป็นชุด maid เหมือนกันนะครับไอ้เรื่อง maid อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับก็แนะนำให้ไปลองโดนกันได้นะครับเรื่องนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมคาดว่าน่าจะซื้อมาด้วยนะครับน่าสนใจดีนะครับไอ้น้องชุด maid อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอ่ะถ้าใครที่สนใจก็ไปซื้อที่เว็บ Zenshu หรือ Shopee ก็ได้นะครับ Lazada อะไรก็แล้วแต่เลยนะฮะอ่ะก็สำหรับวันนี้วันๆของเด็กช่างลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ารอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม